สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผม NIK RIDER นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆคนที่อยากได้บิ๊กไบค์นะฮะคือตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนดีของพ่อแม่และสังคมนะครับคันนี้นะฮะคือ เป็นแรงบันดาลใจของเด็กคนนึงนะครับที่ทำงานเก็บเงินนะครับ จนเขามีเงินไปซื้อรถของเขาเองนะฮะ ทำงานอะไร หรือว่าทำอาชีพอะไรบ้างน้องเขาผ่อนได้ไหมหรือว่ายังไงนะฮะไปถามน้องเขากันเลยนะครับแชมป์ครับเชิญน้องแชมป์นะครับ นี่นะฮะนี่ครับไอ้หนุ่ม น้องแชมป์เรานะครับ นะครับ นี่ครับน้องแชมป์ก็อยู่กลุ่ม LM เนี่ยครับนานแล้วนะครับคือเป็นรุ่นเดอะนะฮะคือ หลังๆนี้ก็
เรียกว่าหายหน้าหายตาดีกว่า
หายหน้าหายตานะฮะ
มีแต่เก็บเงินใช้หนี้
เก็บเงินใช้หนี้นะฮะนี่คือหนี้ก้อนใหญ่ไหม
<laughs>
หนี้ก้อนใหญ่นะฮะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่คือน้องชายผมนะครับแชมป์ที่ ผมให้นิยามว่าขายเป๊ปซี่จนได้ขี่ ZX นะครับเนี่ย
โอ้ยอย่าว่างั้นเลย
<laughs> นี่นะคือเอาไว้สร้าง
ก็จะเรียกว่าความใฝ่ฝันดีกว่า
ความใฝ่ฝันนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะฮะ น้องแชมป์ครับคันนี้เนี่ยของแชมป์เนี่ยขี่บ่อยไหม
โอ้ไม่บ่อยเลยพี่สายจอดอย่างเดียวเลย
สายจอดนะครับ
ล่าสุด ล่าสุดมีปัญหาเรื่องแบตก็คือจอดไป2 เดือน
จอด2 เดือนมึงไม่ขี่เลยมันคุ้มไหมคุ้มไหม คุ้มไหมเอาผ้าคลุมไหม
คุมคุมคุม
อ๋อ
ก็คือทุกอย่างก็ดูใหม่หมดแหละถ้าล้างรถเด้
ใช่อันนี้สภาพรถมันก็คือใหม่ใหม่หมดอะ รถคันนี้นี่ของแต่งเนี่ยไม่ต้องพูดเลยมี
ไม่มี
<laughs> มีหน่อยนิดนึงมีหน่อย มีเนี่ยอุดกระจกใช่ไหม
ใช่
อุดกระจกชิวหน้า
โอ้โหชิวหน้าแล้วก็ไอ้ท่อแล้วก็ไฟท้ายเอ็มดีไอ้
ท่อ ท้าย MD นะครับแล้วก็ยางที่ใกล้จะหมดแล้วนี่ครับคือความชอบของใครของมันนะแต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบรถล้อแม็ก3ก้าน นะพูดจริงๆนะครับ นี่นะครับน้องเขา
สามก้านผมเห็นมาตั้งแต่โอ้สมัย
เจนแรกของมันแล้วใช่ไหม ZX อ่ะ
ใช่ใช่ ตั้งแต่ไอ้ ZX9 อ่ะ
อ๋อ
ZX9 ก็สามก้านเหมือนกัน
นะครับ มีโครงการว่าจะแต่งอะไรต่อไหมแชมป์หรือว่าพักเบรกไว้ก่อนเก็บเงินก่อนใช้หนี้ก่อน
ไม่หรอกพี่ผมว่าที่มันให้มามันก็คุ้มค่าเลยนะพี่
อ๋อไม่จำเป็นต้องมีอะไรอีกละ
ใช่ครับสำหรับผมนะไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงเนาะ แต่ถ้าสำหรับผมก็คือแบบ ผมว่าแค่นี้มันพอละโรงงานมันให้มาเยอะละ
โอ้โหแชมป์พี่ถามความรู้สึกหน่อยแชมป์ เคยทำ top speed เท่าไหร่ตั้งแต่ได้ ZX10R มาเนี่ย
220ก็ขาสั่นแล้ว
220ขาสั่นนี่คือ
ใจอ่อนแล้ว
เคยมีประสบการณ์ครับน้องแชมป์นี่เคยมีประสบการณ์นะผมขี่ตามหลังนะโอ้โหขนลุกเลยแต่ก่อนน้องเขาขับ ninja 300ที่แต่งเต็มที่สุดในจังหวัดเลยนะแต่หาคลิปไม่เจอ
เมื่อก่อน
พูดจริงๆนะครับก็เลยมาโผล่อีกทีขับ
เออ
ZX10R แล้วนะฮะ นี่นะครับ
รดน้ำรดน้ำทุกวัน
รดน้ำทุกวันจนโตนะฮะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเจนไหนนะแชมป์
ไอ้ปี2019ฝาแดงครับพี่
ฝาแดง
ฝาแดงฝาแดง
ฝาแดงยังไงเนี่ย ฝาเครื่องแดงเหรอหรือยังไง
ไอ้ ฝาสูบอ่ะพี่ฝาสูบแดงก็คือมันจะพิเศษกว่าตัวปีอื่นก็คือจะมี
มีอะไรเอ่ย
แรงม้าเพิ่มเติมมาสี่ตัว
มีแรงม้า 4 ตัว
หรือเปล่านะ ใช่ใช่
อ๋อ แล้วก็จะ มีกันสะบัดไฟฟ้ามาให้ใช่ไหม ปกติมันก็เป็นไฟกันสะบัดไฟฟ้าใช่ไหม
เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วพี่
โช้คหน้าไม่ไฟฟ้าตัว SE นี่ไฟฟ้าไหมตัว SE นะใช่ไหม
ใช่ครับ ไฟฟ้าหมดเลยพี่ตั้งแต่ R เดียวละ แต่มีเพิ่มเติมตัวปี 2019 อ่ะ
อ๋อ ไม่พี่ถามว่าตัว SE นี่โช้คหน้าไฟฟ้าไหมเคยเห็นไหม ZX10R SE
ก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะพี่เหมือนกันเลย
เหรอ โอ้โคตรสุดนะ อันนี้มันมีไฟเลี้ยวในตัวไหมครับเนี่ยอันนี้ตรงนี้
เมื่อก่อนมีแต่ผมถอดแล้วพอดี
ทำไมมันไม่สว่าง
หลอด มันขาด
ฮะ
หลอดมันขาด
อ๋อรอราคานะฮะนี่ครับ ความรู้สึกของผมนะ หน้าตามันจะเหมือนกับ งูไม่ของพี่อะรู้สึกว่ามันเหมือนงูพูดจริง นะครับโอ้โหนี่นะ
แต่ที่มันแตกต่างไปจากปีอื่นก็คือตัวปี19ตัวเดียวเลย ตั้งแต่ปี18ลงมามันจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรพี่ ไอเตะฟิกชิปปะ
Quick shifter up down
ใช่แต่นี่มีมันจะมีทั้ง up และ down
ตัวนี้มี up down เหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้โหเป็น quick shifter up down นะครับของตัวปี19ขึ้นมาเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็โช้คหลังจะเป็นของโชว่าสามารถปรับ tension compression ได้นะฮะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ swing arm ก็เป็นอลูมิเนียมใหญ่ๆโตๆนะครับ แต่ไม่มีข้อเฟรมนะฮะร้อนน่าดูแล้วร้อนไหม ร้อนไหมแชมป์
ไม่ร้อนนะพี่
รอ
ว่า
พี่ถามแชมป์หน่อยคือว่ารถคันนี้มันสูงไหมรถมันสูงไหม
สำหรับผมนะ ในส่วนสูง167ผมว่าโอเคอยู่นะ
โอเคนี่คือ
โอเคก็คือ
ลองเข้าให้ดูหน่อยลองเข้าให้พี่ดูหน่อย นี่ครับน้องเขาสูง167นะเพื่อนๆดู
สองขาเลย
สองเท้า นะครับเต็มนะครับค่อนข้างที่จะ ขับได้นะถามว่า feeling ZX10R เนี่ยถ้าเกิดมีน้องคนตัวเล็กๆอยากขับได้ไหม
ขับได้พี่ขับสบาย
อ๋อขับสบายเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่เข้ามาก สบายขับสบายเลย
โคตรเจ๋งนะฮะ ท่อ SC ใบนี้โคตรลั่นนะเห็นขี่มาตอนแรกนี่แต่อยู่ในปั๊มเราขออนุญาตไม่ review เสียงท่อแล้วกันนะครับเป็นการรบกวนนะฮะ นี่นะฮะ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ สำหรับวันนี้นะครับผม NIK RIDER นะขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ